าม
อีกแล้วเหรอ
ย่อ
หัวหัว
ไป
โฮงเฮียนปาดถนา
เพิ่งเพิ่งไปยืนทาอยู่พุ่นเออ
โฮงเฮียนปาดถนา
อืม อืม
เอา
โฮงเฮียนปาดถนา
มาคุ้งมาคุ้ง เอามาคุ้งเมื่อให้แม่เจ้าหัน เงียงหัวนำเลยเด้อ เออ นั่งทานนี่คือเก่า เงียงหัวนำนะลูกเงียงหัวเงียงโต เออ สวยสวยสิ
โฮงเฮียนปาดถนา
ไปน้ำไปน้ำมือเลย
เออไปด้วยมือตลอดเอ้ยจังสัน ตลาดหน่อยพวกห่วงลูกปิ้นนามาหาแขกซื้อเลย แม่บอกเลยเลยบ่ให้เบิ่งห่วงบ่งะ
โฮงเฮียนปาดถนา
ลูกก็เงียงมาน้ำมือซื่อๆพ่อแต่ว่าตาดูแน่มาทางหน้า โอ้ถ้าสั่นหน่อยแล้วก็สอนงานของเรา
อืมสั้นหน่อยสวนงาม
อ่า หน่อยแล้วเราสอนงาน
ฮะ
ไป
ตั้งเขากันดิ ตั้งเขาฮะตั้งเขา ตั้งเขา ตั้งเขา
อืม
น่ะก็บอกปัดจักมาว่าจะ
ไปตามจังหวะเขา
อยาก
เอา มีแต่นางสั้นหันละย้องาม ย้อในเบิ้ง
เมื่อไรเมื่อไรเราก็ย้อน
โอ้ย
ตั้งแต่ที่ไปขางครัวก่อนเด้อ ไป มุดกูบัง
หันมือบ่พร้อมกันบ๊อบ มือไปเลยคอยนางลง
ไม่จักที่บาท
ดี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 
แต่ไม่ได้
ยินเสียงแคนเจ้า สูงหมู่เฮาก็ยิ่งหาวหัน สามัคคีกัน ผูกพันดังปั้นข้าวเหนียวสามัคคีกัน ผูกพันดังปั้นข้าวเหนียว
เออกระเจงนึกผิดว่า กระเจงนั่นกระเป๋ากันเด้ พยาแล้วบอกอ๋อเหรอ